สวัสดีครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน หกแปด นะครับ คุณซื้อกีตาร์กับผม คุณจะได้รับการดูแลอะไรบ้างนะครับ ผมจะทำ setup ให้คุณไม่เหมือนกับที่ ทั่วๆไปเขาทำนะครับ การปรับคอตรงเป๊ะเลยเนี่ย แล้วก็บอกว่า สายเตี้ยพร้อมเล่นมันไม่ใช่แล้วครับ ปรับคอตรงเสียงมัน buzz หมดเสียงมันบี้หมดอย่างนั้นใช้ไม่ได้นะครับ เอามามันก็เล่นไม่ได้หรอก buzz ช่องนู้นติดช่องนี้ ผมจะนั่งไล่ทุกช่องให้หมดเลย โดยที่ไล่สายเปล่าๆเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ย คุณพ่อเขาซื้อให้ลูกเขาเล่นนะครับ ก็จะให้สายมันต่ำหน่อย แต่ในความต่ำเนี่ย มันก็ต้อง มีความสมดุลของเสียงที่มันดีด้วย ไม่ใช่ตะบี้ตะบันขันขันให้มันเตี้ยอย่างเดียวมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ การขันคอให้มันตรงสายมันบี้หมดครับ เนี่ยตอนนี้เราได้สายเตี้ยด้วยนะครับ แต่ว่าสายเก่าหน่อยนะครับนะเล่นไปก่อน เล่นไปก่อน แล้วก็ เดี๋ยวพอสายมันขาดก็ค่อยเปลี่ยนสายใหม่ก็ได้ สายไม่สูงมากนะครับเนี่ยถือว่าเตี้ยสำหรับ Les Paul เลยนะครับ เตี้ยมากแล้วได้เสียงเปิดด้วยนะครับ ได้เสียงเปิดเป็นอย่างไร เสียงที่มันตีบมากเกินไปมันใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้เสียงมันจะเปิดด้วยนะผมจะทำตรงนั้นให้ เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องมาให้คุณดูนะครับ ว่าเสียงมันเปิดเป็นอย่างไร เดี๋ยวให้ฟังเสียงกีตาร์โดยที่ไม่ต่อแอมนะ ผมนั่งไล่ให้ทีละช่องแล้วก็ขัด fret ให้ บางอันที่มันกระแทก fret มั่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่มันออกแอมได้รับรองไม่มีมันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เช็ค เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องมาฝั่งนี้นะครับ คุณจะได้ดีนะชัดเนี่ย สายไม่สูงนะสายเตี้ยด้วยแล้วก็เสียงเปิดด้วยนะครับ นะครับ กดสบายยิ่งด้านบนนี่ยิ่งเตี้ยมากเลย แล้วก็สายนิ่มแต่เสียงดี เดี๋ยวกลับหน้ากล้องมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเปล่าๆกัน ไม่ต้องต่อแอมนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวมาดีสายเปล่าๆให้ฟังนะครับ สาย touching ก็เตี้ยด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็เสียงเปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแค่เปลี่ยน selector อย่างเดียว ผมนั่งทำเซตอันนี้ให้ก่อน กีตาร์จะดีมันจะเบียดจากเสียงเปล่าๆนะครับ ไม่ใช่ไปขันคอตรงอย่างนั้นใช้ไม่ได้หรอกครับ มันก็ buzz หมดเวลาโดนเสียงแตกสายหนึ่งสายสองก็จะบี้หมดอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาหูฟังไว้ไว้ตรงตัวกีตาร์นะให้ได้ยินเสียงเปล่า ครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนอีกครั้งนะครับ หกแปด พอดีไปสักครู่นี้ หูฟังวิดีโอมันดับไปนะครับ เอามาฟังเสียงเปล่าๆกันครับ เสียงที่มัน open นะครับ การที่เราตั้งสายเตี้ยเนี่ย เรา fix สายเตี้ยไว้แล้วเนี่ย คอ ค่อนข้างตรงเนี่ย เพื่อให้เล่นง่ายเนี่ย มันจะต้องมีเสียงบี้บ้าง แต่บี้อย่างไรให้มันออกมาแล้วมันสง่างามได้ ไม่ buzz จนบอด นะครับ ผมทำให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหูฟังมานะ ผมจะเล่นคอร์ด open ให้ intonation ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สายมันเก่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเล่นไปก่อนแล้วรอให้สายมันขาดแล้วค่อยเปลี่ยนสายใหม่ก็ได้นะครับ ใช้สายเบอร์ศูนย์เก้าจะได้เล่นง่ายนะ หย่องตรงนี้มันมีเสาอยู่สองข้างเห็นไหมครับสามารถเอาไขควงปากแบนเนี่ย ขันลงไปได้เลยสายจะเตี้ยลงทั้งสองข้างแต่ยิ่งเตี้ยมากมันก็จะยิ่งบัสยิ่งบี้บ้างนะครับ คุณก็ดูว่าไขลงไปแล้วเออแต่ออกแอมมันก็จะจะโอเคเพราะผมตั้งไปให้แล้ว อย่าให้มันเตี้ยจนขนาดมันไม่มีเสียงแล้วกันนะแต่ถ้าเกิดเล่น touching นี้ได้ก็เล่นไปก่อน ที่ผมทำไปให้เนี่ยก็ ไม่ได้สูงมากแล้วก็สายนิ่มครับ ยกตัวขึ้นมาจาก จาก fingerboard ขนาดมาตรฐานนะครับแล้วก็สายนิ่มเดี๋ยวมาฟังเสียงสายเปิดจะเอาหูฟังมาไว้ตรงตัว body นะ เห็นไหมครับสวยงามนะครับสวยงามมาก ทีนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปฟังตอนต่อแอมอีกทีหนึ่ง การบังคับสายเตี้ยและคอตรงเนี่ยมันก็จะมีแบบเสียงมันกระแทก fret บ้างแต่ว่าเสียงพวกนี้มันจะออกไปได้แล้วก็สง่างามผมคำนวณให้หมดแล้วนะครับ ก็อยู่ในสมดุลของการเล่นง่ายด้วยแล้วก็ไม่บี้จนแบบว่าที่เขาทำกันนะครับพูดง่ายๆนะเนี่ยพวกนี้จะมีเสียงกระแทก fret บ้าง นะครับ แต่ไม่ขัดต่อไปแล้ว ปล่อยแล้วครับเพราะว่าถ้าขัดต่อไปเดี๋ยวมันจะไปที่อันอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสายใหม่ก็จะช่วยได้อีกนะครับ ตอนออกแอมเนี่ยเสียงมันออกเต็มไม่ต้องกลัวตอนนี้ นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงออกแอมกันนะครับ ผมกำลังเปลี่ยนสายให้นะครับ นี่เขาเรียกว่า nut นะ nut ที่รองสายเนี่ย มันไม่ได้ติดกาวไว้นะครับรุ่นนี้ดีอย่างนึงคือมันขยับได้นะเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนก็ให้หลานเปลี่ยนทีละเส้นนะครับ เปลี่ยนทีละเส้นเปลี่ยนถอดเส้นหนึ่งเปลี่ยนเส้นหนึ่งนะครับนี่เพิ่งเปลี่ยนสายหนึ่งไปนะครับ สายสามผมถอดออกมาวัดขนาดนะครับเป็นชุดของเบอร์สิบเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์เก้าให้นะหลานจะได้เล่นง่ายเนี่ย nut มันขยับได้เห็นไหมดี ขยับได้ก็ดีครับมันสามารถทำให้เราเลื่อนได้ว่าจะเอาสายหกอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพอสายมันทับไปปุ๊บมันก็แน่นนะครับไม่มีปัญหาอะไร แต่บางคนเขาก็เขาก็ติดกาวตาช้างเลยอย่าไปติดครับปล่อยอย่างนี้แหละ เปลี่ยนทีละเส้นเพื่อไม่ให้ nut มันหล่นหายนะครับสายมันจะทับ nut ไว้นะ เอาล่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนต่อนะครับ